สวัสดีค่ะดิฉันวรนณนาแสงสุทธิเสรีนะคะเป็นผู้ป่วยโรครูมาตอยมา14ปีนะคะคือตอนที่เริ่มเป็นเนี่ยตอนนั้นอายุประมาณ28ปีนะคะตอนนี้ก็42แล้วอาการที่เป็นก็คือเราจะมีอาการปวดตามข้อต่างๆของร่างกายนะคะทุกข้อเลยไม่ว่าจะเป็นข้อต่อหัวเข่านะคะหัวไหล่ในส่วนของขั้นตอนของการรักษาโรครูมาตอยเนี่ยคุณหมอจะให้ ยาสเตียรอยช่วงที่มีอาการหนักแล้วก็ทรมานมากๆเนี่ยคุณหมอก็ได้ให้สเตียรอยชนิดที่เป็นฉีดเข้าข้อนะคะแล้วก็เป็นชนิดระเพะทานนะคะก็ทานต่อเนื่องมาตั้ง6-7ปีนะคะก็ไม่รู้สึกว่าอาการโรคของเราที่เป็นอยู่เนี่ยจะดีขึ้น ช่วงนั้นเนี่ยรู้สึกท้อมาก็ทําทำไมเรารักษา 3, มาตั้งเป็น10ปีแล้วเนี่ยอาการโรคของเราก็ไม่ดีขึ้นนะคะจนวันหนึ่งมีผู้มาแนะนำอาหารเสริมให้เราตัวหนึ่งหลังจากที่รับประทานไปได้เพียง1-2เดือนนะคะ,ะการปวดตาข้อที่เป็นจุดเล็กๆอย่างข้อนิ้วกับกัวไหลายนี่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมากทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆพอทานไปได้สักประมาณ 3- าเดือนนะคะไปพบแพทย์อีกครั้งหนึ่ง แพทย์เนี่ยตรวจผลเลือดก็ผลเลือดของเราก็ดีขึ้นนะคะพอผลเลือดดีขึ้นเนี่ยดิฉันก็เลยปรึกษากับคุณบอกว่าจะขอ,อ,อถอนตัวยาสเตียรอยได้ไหมหมอเลยบอกว่าถ้าเกิดทนอาการปวดได้เนี่ยก็ลองถอนดูนะคะก็จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยจากที่เคยกินยาสเตียรอย วันหนึ่งประมาณ2เม็ดนะคะก็ลดลงเหลือเม็ดหนึ่งครึ่งเม็ดจนปัจจุบันนี้เนี่ยดิฉันไม่ได้รับยาสเตียรอยเลยค่ะแต่จังที่ตอนนั้นเนี่ยคุณหมอก,ก็เคยบอกว่าคนที่ติดยาสเตียรอยเนี่ยต้องกินกันไปตลอดชีวิตทีเดียวนะคะก็รู้สึกว่าโชคดีมากๆที่ได้รู้จักอาหารเสริมตัวนี้นะคะ่ะ